สวัสดีครับวันนี้ผม Ton TN วันนี้ผมจะมารีวิวรหัสเปซนะครับรหัสใหม่ซื้อมา 400 บาท ผมอยากให้ถามทุกคนว่าคุ้มไหมครับ โอเคครับเข้ามา มีทอง 27 ทองเงิน 13 ล้านครับ โอเคเราไปดูทีมกัน โอ้โหทุกคนนักเตะ838 ตัว โหโคตรเยอะ เรามาดูผู้จัดการทีมก่อน โอ้หลักๆก็น่าจะมีแค่ชาบี้อลอนโซตัวเดียวนะครับ เนาะทำไมตัวอื่นปิดใช้งานเยอะจัง เก็บเราไปดู ยูนิฟอร์มกัน อุ้ยมีโรเบโตคาร์ลอสด้วยวะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ฮะ เดี๋ยวเราไปดู เตะหรือทีมกันเถอะ โอ้โหเข้ามาก็ ผมว่ามันก็พอเล่นได้ครับ หลักๆก็น่าจะเป็นราฟาเอล เลอาฮะตัวหลักๆเลย โรเบโตคาร์ลอสแล้วก็ดีด้าฮะ โรนโดฮะหนึ่งตัว ที่ผมคิดว่ามันไม่แจกนะ ดิโมโคแล้วก็โอเดกา โอ้ยมันมีซาลิบาร่างโหดด้วยว่ะ เราไปดูนักเตะกัน โอ้ยทุกคน กองหน้าโคตรเยอะ ดูดิครับ มีซอนด้วย กาเบรียลเชซุส ดาวินนุนเยสอ่ะ ทุกคน นักเตะโคตรเยอะกองหน้านี่เยอะ เยอะกว่า ทีมบางทีมอ่ะเยอะกว่ารหัสของบางคนอ่ะ ใครวะ วอลวิกฮอส ใช่ไหม โอ้ทุกคน <laughs> ยังเยอะ เอสฮะทีนี้เรามาดู มี ก็ ก็มีคายให้แบบร่างเชลซีด้วยวะ แลไม่รู้ครับ โหทุกคน ผมว่าคุ้มนะโหเนโต้ตั้งแต่อยู่วูฟอ่ะ ก็ไม่นานหรอกก็มันก็นานอยู่นิดนิดหน่อยแหละน่าจะถึงปีอยู่ โอ้ โจต้าด้วยวะทุกคน IP โจต้า ผมว่าไงครับรวมๆ เฮ้ยซานโช เฮ้ย เอาดี มีซานโชด้วยวะ โอ้โหจูด3ร่างเลยวะในทีมก็มีฮะ เดอะบอยมี3เหมือนกัน โหเยอะนะเนี่ย มีสันเมาส์ก็มี เอาปาเกต้า คุณย่า โอ้คุณย่ามี3ร่างหรือเปล่าเมื่อกี้ รวม SR ด้วย ต้องมีมาติอุสด้วยฮะ อันนี้ผมสุ่มได้ฮะมาติอุส มีบิ๊กแฮมด้วย มีกาโช เฮ้ย อันนี้ไม่ได้สั้นปะ โอ้ทุกคนล่างอยู่เลสเตอร์ น่าจะนานแล้วมั้งครับ ซาบิโยจะแจกหรือเปล่า เจเรมี่โดกู โอ้ทุกคนปีกต่ำเยอะมากเลย กันโชอีกแล้ว ซาบินโย3ตัว เอาดี เซอร์เจอจินโยดิไม่ใช่เซอร์จินโย เจอจินโย3ตัว โอ้ยังเยอะ มีโทนี่โค้ดด้วย แล้วก็โมดิต โอ้แต่ว่านักเตะเรียเยอะนะครับ อลิเตอร์ดูดิ นักเตะเยอะจัดอะ โพสโคกูดูกันอะ สมัยอยู่แมนซิตี้ โดย มีเฟสด้วย โอเคเอามา CDM ก็จะมี ปิ๊บ อันนี้มาติอุสปะ ใช่มาติอุส โรดี้ดิเคนไลท์ของเต้ โอ้แต่โรดี้เยอะนะเนี่ยในทีมเขาก็มี4ตัว สีล่าง อันนี้ใครวะ บริสิต ใช่ไหมวะ ไม่ใช่หรอกไม่รู้ โอ้ยเยอะจัดเลย แบ็คขวามีเบนไว้ฮะในทีมแต่เขาใช้เป็นเบซากา แล้วก็ใครเนี่ยออตโดปะ โด ลงมาอีก แบ็คซ้ายนำทีมมาด้วยใครเนี่ย คันดิล่าใครวะ โอ้ย ก็เยอะนะผมว่าโอ้โหดูดิ ลูกชอก็มี CB ก็ ไม่เยอะเท่าไหร่ฮะ มั้งนะ โหดๆไม่ค่อยเยอะฮะ แฮร์รี่แม็กควายแล้ว ร่างบักไม่ใช่หรอวะร่างนี้ ใช่ไหม นี่ไงทุกคนโอ้ย การปะทะ99เลยเนี่ยถ้าใส่ทีม อุตกองหลังโคตรเยอะเลยว่ะ โอ้โหดูดิอุ้ยลูกสาวประตู คนแรกเลยฮะคาซิยาสว่ะ โหดนะเนี่ย วิ่งมีเอเดซอนด้วย ซอนโมริส ตูเก่าแมนซิตี้เนี่ย กูตัวว่ะทุกคนร่างบักด้วย ดีด้าร่างเก่า โกเบล เลซอนพิเตอร์เช็คโอ้โหทุกคนดูดิ มีประตูตัวท็อปอะดูดิ เซเกนดอนโรมา โอบักอะนอยเออร์ โอ้เลซอน โจเซซาดิโกคอต้าซัมเมอร์ เชดนี่อุ้ยเดเคอาว่ะทุกคน แล้วก็มีชายคนนี้ อังเดโอนาน่า อุ้ยมีเดเคอาร่างแมนยูด้วย ซานเชส มิลินโควิดซาวิด โอ้ยไอตัวนี้สูงไม่ใช่เหรอวะนี่ไงโคตรสูง มีเดเคอาร่างแมนยูได้แลนะเนี่ย ก็ประมาณนี้ นี่มีวิคาริโอ นั่นเขาว่าร่างบักใช่เหรอวิคาริโอ อุ้ย อุ้ยโหดจริงว่ะทุกคน นี่มิวลูนันโยอะ มิโรนโด อิซากิ ลูนี่เนมาโรดี้ชาบี้ ดิมาโค ตาฟันไดแล้วก็อัง โค นี่ ไหนมาดู ทีมเสริม อะไรเนี่ย อ๋อเขาคือฟูกัสอะไรวะ ผมไม่รู้ว่ะทุกคน ยังจำไม่ได้ ก็มีเปเป้ด้วยนี่หว่าเพิ่งเห็น มีโหดนะเนี่ย JPL อิตาลีปะ ใช่ไหม ใช่ด้วยโอ้ย อะไรอ่ะ <laughs> แผนอะไรเนี่ย เราไปดู TSL คืออะไร ดิกาตาตาสลายเหรอ เฮ้ยไม่ใช่ ดิกตุรกีเออ เฮียกาตาตาสลายมันถีบเปล่าวะ แม่งร้อนเฉย พี่ขออภัยในคำหยาบ ทีมหลัก U15 เอ้ย U25 มาดริดซะด้วย อ๋อฟูลเรอัลมาดริด อุ้ยโหดกว่าทุกคน ไหนเขาละถึงไหนแล้วเมื่อกี้ ตอนนี้แมนยู โอ้ย ไม่สงสัยเด็กยาวมันโหดเลยวะ มาตัน94อ่ะน่าจะอัพ ผิดแล้วโอ้โหเมื่อกี้ยา99ชัดเจนเลย NPL น่าจะบาร์เซโลนาปะ โอ้ใช่ด้วย พุทธฟูบาร์เซโลนาโหดนะผมว่า ดูดิ เฮ้ยสเตเกนมันโหดไปวะ โอ้โหทุกคน โหด ก็ BZL คืออะไรอะการ์ดเขียวอ่ะ โอ้ย ทุกคนอย่างโหดเลยการ์ดเขียว ก็ LVU แมนซิตี้ ฮะ อ๋อ มีแค่11ตัวจริง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราให้อภัย แต่ผมว่าน่าจะมีอีกนะ นี่ หมู่สโมสรลีก นี่ครับ แมนซิตี้ ไหน มีไหม นี่ไง เราก็แต่ว่าหมอมันซ้ำกันหมดแล้ว เดบอย โหดเอาว่าล่างนี้ ว่าล่างก็เขียวน่าจะโหดกว่านะ ไป หรือเปล่า หรือมันสไตล์อะไร ที่พีเมเกอร์ทำเกมมา ผมเอากัดเขียวแล้วกัน ที่ความชอบนะ นี่ไง โลกู แจ็คกิลิต ถึงปัจจุบันไม่ได้อยู่แมนซิตี้ไม่เป็นไรหรอก นี่ไง กูดูกัน อันนี้โควาซิตปะ ผมไม่ได้เชียร์แมนซิตี้อะ โทษที โรดี้ ร่างนี้ดีกว่า ฮันจี้ มีแล้วนี่ไง กวาดิโอ นี่ชื่ออะไรวะ ลูก คาวิน บิลิส ช่างมันเถอะ ไม่เป็นไรหรอก น่าจะแค่นี้หรือเปล่า นี่ ใครเนี่ย เฮ้ย แต่โหดว่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องไปดูที่อัพเขาด้วย ใช่ไหม ใช่ไหม นี่ ไม่ใช่ดิ สกิลเท่าไหร่ โอ้โห น้อยว่ะ น้อยว่ะ ไหน เพิ่มตำแหน่ง 3 อันโอ้เยอะเยอะ เราต้องดู ที่เพิ่มเลเวลเขา โอ้โห 600 อัน โอ้โห โคตรเยอะ 600 400 900 โอ้โห เยอะจัดอะ โอ้ ว่าพัฒนาต่อครับ ผมอาจจะ เนี่ย เอาไม่ใช่ กดผิดอัน เอา นี่ เราถูกแล้ว ผมว่าอาจจะเอา นี่ฮะ มูรินโญ่ ดีไหม ทุกคนว่า ผมก็ไม่แน่ใจ เพราะ บูทอันโซ่มีแค่บูทเดียวอะ โอเค แลกแต้ม ไหนดูสิ 7,500 โอ้โห แลกจอห์นสันเลย ในดามิอะไรใครเนี่ยไม่รู้จัก โอเค ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ขอตัวเทียบที่หายไปนะพอดีเก็บตังค์ซื้อหูฟังครับ ผมจะมาทำคลิปรีวิวหูฟังอีกทีนะครับ ก็ใบแล้วว่าเป็นของ I have CPU ฮะ ผมได้มาราคา 150